วัสดีครับช่อง suanoi monggonnoi วันนี้ผมพาทุกท่านมาทานข้าวครับ ซุ้มข้าวแกงอร่อย10 บาทครับ ข้าว ทุกอย่าง10 บาท นี่ครับถ้วยละ10 บาท อันนี้ก็มีราคาบอก เดี๋ยวเราไปกินข้าว ข้าว10 บาท นี่ซุ้มน่านั่งมากเลย นี่ครับ อ๋อมี ครับเดี๋ยว เข้าไปกินกันครับ ข้าวแกง10 บาท
แต่
อยู่
ถ้าตอนเย็นจะเป็นสไตล์
นี่ครับเจ้าของ
ไทยอีสาน
อ๋อ นะครับอยู่ริมถนนพุทธมณฑลสาย1ครับ ด้านนั้นฮะ เดี๋ยวเราไปกินกันครับ ข้าว10 บาทนะครับอันนี้ข้าวแกง ถ้วยละ10 บาท